เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆกับราคาเบาๆอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Mazda ตาหยีนะครับ เครื่องเดิมๆครับ เกียร์ธรรมดา อึดๆทนๆเลยนะครับ รถขับได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แอร์เย็นภายในดีครับ ช่วงล่างดี ภาษี 65 ครับ เล่มเอกสารครบๆ 39,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้รถสวยๆเลยนะครับ ทรงสวยๆครับ ล้อแม็กยางดอกดีเลยนะครับ สีสันงามๆครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ รถอายุเยอะแล้วนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอ้านครับ เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะผ้าสะอาดทางหน้าหลังเลยนะครับคันนี้ สวยๆครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่สามพรานนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ